คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปต่อกันที่ สิบ เรื่องน่ารู้ เพราะโลกของเราอยู่ในอวกาศ เป็นตอนที่สองกันครับ ขอขอบคุณบล็อกของ Top Ranking ที่ได้รวบรวมข้อมูลให้เราได้ศึกษากันครับ เรื่องที่หนึ่ง จักรวาลสว่างกว่าที่เรารู้ ในยามค่ำคืนหากเรามองไปบนท้องฟ้าคงเจอเพียงดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับ ดุจหิ่งห้อยในความมืด แต่ในความเป็นจริงแล้วจักรวาลสว่างไสวกว่านี้มาก และบางทีมันอาจสว่างกว่าที่เรากำลังเข้าใจกันอยู่ ข้อเท็จจริงก็คือจักรวาลนั้นขยายตัวอยู่ตลอดเวลา แสงจากดาวฤกษ์ที่มีอยู่ทุกทิศทาง ไม่ว่าเราจะหันหน้าไปด้านใด มันจะส่องสว่างเข้ามาทุกด้านแต่ทว่าเมื่อจักรวาลขยายตัว แสงย่อมเดินทางตามจักรวาลที่กำลังขยาย นักดาราศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าคลื่นแสง ดาวฤกษ์บางดวงเคลื่อนที่ห่างออกจากเราไปอย่างรวดเร็ว คลื่นแสงจากดาวฤกษ์จึงถูกยืดออกจนเราไม่สามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า แต่ถ้าหากว่าเราสามารถมองเห็นได้ คาดว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนคงสว่างไสวขึ้นอีกหลายเท่าตัว ถัดมาเรื่องที่สอง กฎฟิสิกส์ไม่มีในจักรวาล เรารู้กันดีว่าจักรวาลเกิดจากบิ๊กแบง การระเบิดครั้งที่ใหญ่ที่สุดเมื่อ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านปีที่แล้ว และจากนั้นทั้งสสาร อวกาศ และพลังงาน ก็ขยายตัวออกอย่างรวดเร็ว จากจุดเล็กๆที่ร้อนระดับมหาศาล จนวัดค่าไม่ได้ บวกกับความหนาแน่นที่อาจอยู่ภายใต้จุดเล็กๆที่คาดว่าเล็กกว่าอะตอม เมื่อเวลาผ่านไปจากจุดขนาดเล็กกว่าอะตอม กลายมาเป็นส้มโอ แตงโม เท่ารถยนต์เท่าบ้าน และขยายใหญ่ออกไปเรื่อยๆ จนเป็นจักรวาล แม้แต่ในปัจจุบันจักรวาลก็ยังขยายตัวออกไปอย่างไม่หยุด เราเรียกสิ่งนี้ว่าภาวะเอกฐาน นักวิทยาศาสตร์เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงวินาทีแรก แต่เกิดอะไรขึ้นกับวินาทีที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขศูนย์สี่สิบสองตัวตามด้วยจุดทศนิยม ก่อนการระเบิดซึ่งในเวลานั้นจักรวาลยังคงเล็กมาก และร้อนระดับ หนึ่งแสนล้านองศา รวมถึงหนาแน่นสุดๆในช่วงจังหวะที่ยังไม่มีทั้งกาแล็กซี่ ดวงดาว อวกาศ เวลา แรงดึงดูด หรือแม้แต่แสงก็ยังไม่ปรากฏขึ้น มันช่างเป็นปริศนาที่ไม่มีกฎฟิสิกส์ข้อไหนไขออก ถัดมาเรื่องที่สาม ครั้งหนึ่งจันทรุปราคาเคยพลิกหน้าประวัติศาสตร์จันทรุปราคาคือการเรียงตัวของดวงดาวสามดวงอันได้แก่ดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์ การเรียงในแนวเดียวกันทำให้เงาของโลกไปทาบอยู่บนดวงจันทร์พอดี เรื่องนี้คงไม่ต้องลงลึกไปกว่านี้ ครั้งหนึ่งราว สี่ร้อยสิบสอง ปีก่อนคริสต์ศักราช กองทัพจากเอเธนหรือกรีก ยกกำลังพลทำศึกกับซีราคิวส์หรือซิซิลี แต่จนแล้วจนรอดก็เผด็จศึกไม่ได้ จึงถอนตัวกลับที่มั่น ทว่าในคืนที่คิดจะแล่นเรือกลับ ดันมีจันทรุปราคาเกิดขึ้น ด้วยความเชื่อของชาวกรีกโบราณ เชื่อว่าปรากฏการณ์นี้จะนำมาซึ่งหายนะ พวกเขาจึงไม่กล้าแล่นเรือออกทะเลไป แล้วหายนะก็เกิดขึ้นจริงๆ เมื่อทหารซิซิลีฉวยโอกาสนี้ส่งกองเรือเข้าโอบล้อม และตีทัพจากกรีกผู้งมงาย จนพังไม่เป็นท่าและปราชัยไปในที่สุด เรื่องราวข้อที่สี่ ขอบระบบสุริยะอยู่ตรงไหน เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณ นักดาราศาสตร์จึงกำหนดหน่วยวัดทางดาราศาสตร์ใหม่ ครั้นจะนับเป็นกิโลเมตร คงต้องใช้เลขศูนย์จนตาลาย จึงเกิดเป็นหน่วยวัดที่เรียกว่าหน่วยดาราศาสตร์ มันคือระยะทางเท่ากับจากโลกถึงดวงอาทิตย์ หรือ เอ ยู วัดเป็นกิโลเมตรได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร นั่นแปลว่าโลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ หนึ่ง เอ ยู และดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายของระบบสุริยะหรือดาวเนปจูน อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ สามสิบ เอ ยู ส่วนดาวพลูโต ดาวที่เพิ่งถูกลดสถานะ อยู่ห่างจากศูนย์กลางระบบ ห้าสิบ เอ ยู ยังมียานสำรวจของมนุษย์ชื่อ Voyager วัน ซึ่งทะยานห่างออกไปเรื่อยๆ นับได้ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เอ ยู สำหรับเมฆออสที่อยู่บริเวณสุดขอบระบบสุริยะ อันมีชั้นก้อนน้ำแข็ง อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ออกไปประมาณ หกหมื่นสามพัน เอ ยู ถัดมาเรื่องข้อที่ห้า ขอบจักรวาลอยู่ตรงไหน สำหรับจักรวาลเราคงต้องเปลี่ยนหน่วยวัดใหม่อีกครั้งเป็นปีแสง เนื่องจากแสงคือพลังงานที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุด หนึ่ง ปีแสง จึงหมายถึงระยะทางที่แสงเดินทางไปถึงในเวลา หนึ่ง ปี สำหรับบริเวณเมฆออสคือระยะ หกหมื่นสามพัน เอ ยู คือหน่วยดาราศาสตร์ หรือเท่ากับ หนึ่ง ปีแสง ฟร็อกซิมาเซนทอรี คือดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุด มันอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ของเราประมาณ สี่จุดสอง ปีแสง บริเวณขอบของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก อยู่ห่างจากศูนย์กลางระบบสุริยะ สามหมื่น ปีแสง ส่วนกาแล็กซี่อันโดรเมดา กาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้กับกาแล็กซี่ทางช้างเผือก อยู่ห่างออกไป สองล้านเก้าแสน ปีแสง สุดท้ายคือขอบของจักรวาลที่เรารู้จักนี้ อยู่ห่างออกไปอีกประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านปีแสง ถัดมาเรื่องราวข้อที่หก นักบินอวกาศยุคแรกไม่ใช่คน เมื่อเราต้องการจะออกสู่อวกาศ แต่เราก็ยังคงกังวลถึงความปลอดภัย ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงต้องส่งสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นออกไปก่อน ซึ่งสัตว์ประเภทแรกที่ถูกส่งออกไปคือแมลงวันผลไม้ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด พวกมันถูกส่งออกไปด้วยจรวด วี ทู ที่ความสูง หนึ่งร้อยเก้า เมตร และเดินทางกลับมาอย่างสวัสดิภาพทุกตัว ถัดมาในปีคศหนึ่งพันเก ก้าร้อยสี่สิบเก้า อัลเบิร์ตที่สอง ลิงวอกจอมซน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็กลายเป็นสัตว์ตัวแรกที่ไม่เสียชีวิตจากการเดินทางในอวกาศ แต่มันกลับตายด้วยสาเหตุจากการลงจอดของยาน ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด สุนัขจรจัดชื่อเดซิกและไซแกน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลุ่มแรกที่ออกไปท่องอวกาศ แล้วได้กลับมาอย่างปลอดภัย อย่างไรก็ดีไซแกนตายจากการเดินทางรอบต่อมา กระต่ายชื่อมาฟูซ่า กลายเป็นกระต่ายตัวแรกที่ถูกส่งไปพร้อมกับสุนัขอีกสองตัว ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า และการเดินทางก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หลังจากทุกอย่างประสบความสำเร็จ ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ลิงแชมแปนซี ชื่อแฮม ก็ถูกปลดประจำการ มาอาศัยอยู่ในสวนสัตว์แห่งชาติในกรุงวอชิงตันดีซี และมนุษย์ก็ได้ทะยานขึ้นสู่อวกาศเป็นครั้งแรก หลังจากที่ใช้บริการจากหลายๆสิบตัวโดยมนุษย์อวกาศคนแรกชื่อยูริ ถัดมาเรื่องที่เจ็ด นักบินอวกาศเวลาคันจมูกทำอย่างไร ฟังดูอาจเป็นคำถามที่ตลก แต่ในความเป็นจริงมันไม่ตลกเลย วิศวกรจำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมไว้สำหรับทุกสิ่ง และสำหรับอาการคันจมูก นักบินสามารถใช้แผ่นเวลโคร หรือแถบตีนตุ๊กแกที่อยู่ในหมวกเพื่อใช้สำหรับเกาอาการคัน นอกจากนี้ชุดนักบินยังมีฟังก์ชันเจ๋งๆอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านหน้าซึ่งฉาบด้วยทองเพื่อป้องกันแสงจ้าจากดวงอาทิตย์ เครื่องพ่นชนิดกระทัดรัดใช้ในยามฉุกเฉิน หากสายเชื่อมต่อขาด หรืออุบัติเหตุไม่คาดคิดใดๆ นักบินก็จะมีไอพ่นขนาดเล็กเพื่อพุ่งตัวกลับเข้าหายาน ถุงมือให้ความร้อนแบบเต็มนิ้วให้ความอบอุ่นแก่มือ กระจกติดข้อมือสำหรับใช้ส่องบริเวณที่เอื้อมไม่ถึง ตัวหนังสือกลับด้านบนชุดอวกาศใช้ร่วมกันกับกระจกบนข้อมือเพื่ออ่านค่าต่างๆสายแถบที่คาดช่วงขาของนักบินก็ออกมาแบบเพื่อให้ทราบได้ว่าใครเป็นใครจะได้ไม่งง ถัดมาเรื่องที่แปดครับ ไดโนเสาร์กับภูเขาไฟบนดวงจันทร์ จากการสำรวจดวงจันทร์นักวิทยาศาสตร์พบพื้นที่ราบแห่งหนึ่ง ซึ่งแสดงถึงการเคยมีอยู่ของลาวา พื้นที่แถบนั้นมีชื่อเรียกว่ามาเรีย นี่จึงเป็นที่มาของทฤษฎีภูเขาไฟบนดวงจันทร์ ว่ากันว่ามันต้องเคยมีอยู่จริงๆแน่ๆ ในช่วงล้านปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีเมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบพื้นที่ราบเล็กๆบริเวณใหม่อีกหลายแห่ง ที่บ่งบอกถึงการเคยมีอยู่ของภูเขาไฟ บางพื้นที่มันน่าจะเพิ่งมอดดับลงไปเมื่อราว ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปีที่แล้วนี่เอง ฉะนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ง่ายๆว่า ครั้งหนึ่งในยุคที่โลกเคยเต็มไปด้วยฝูงไดโนเสาร์ หากพวกมันมีกล้องโทรทัศน์ บางทีพวกมันอาจจะเคยเห็นภูเขาไฟบนดวงจันทร์กำลังปะทุก็เป็นได้ ถัดมาเรื่องที่เก้า เมฆรสชาติราสเบอร์รี่ ห่างออกไปเกือบถึงใจกลางกาแล็กซี่ มีกลุ่มเมฆให้แสงสว่างขนาดใหญ่ เมฆที่รวมตัวก่อเป็นดวงดาวเกิดใหม่ ความใหญ่โตของมันมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแสง ฝุ่นละอองดวงดาวและก๊าซเหล่านั้นถูกเรียกว่า เซจิเทเรียส บี ทู นักวิทยาศาสตร์พยายามประเมินคุณลักษณะมัน ก็พบว่าก๊าซและฝุ่นละอองเหล่านั้น มักจะทำปฏิกิริยากันจนกลายเป็นโมเลกุลชนิดต่างๆมากมาย โมเลกุลที่น่าสนใจที่สุดคือเอทิลฟอร์เมตบนโลกเรารู้จักโมเลกุลชนิดนี้ดี เพราะมันคือสารที่ทำให้ผลราสเบอร์รี่มีรสชาติอย่างที่เราคุ้นเคย แต่ช้าก่อนครับ อย่าเพิ่งนึกอยากลิ้มลองรสชาติเบอร์รี่เหล่านี้เลย เพราะเหล่าโมเลกุลที่หลากหลายนั้น ยังมีสสารที่ฆ่าชีวิตมนุษย์อย่างเราในชั่วพริบตา อย่างน้อยๆก็โพรพิลไซยาไนด์ชนิดหนึ่งละที่ไม่ควรไปเกี่ยวข้องกับมัน ถัดมาเรื่องที่สิบ เรื่องสุดท้าย หนึ่งร้อยแปด วันบนดวงจันทร์เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด วันบนโลก หลังจากนักบินอวกาศเดินทางกลับสู่พื้นโลก พวกเขาจะยังไม่ได้รับสิทธิเสรีภาพ นั่นก็เพราะกระบวนการป้องกันเชื้อโรคจากดวงจันทร์ ซึ่งอาจติดมากับนักบิน สิ่งนี้เองทำให้นักบินอวกาศในโครงการอพอลโล สิบเอ็ด ต้องถูกจองจำเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ไม่นานหลังจากแคปซูลของนักบินตกลงในมหาสมุทรแปซิฟิก พวกเขาก็ถูกพาตัวไปยังเรือฟื้นฟูในทันทีจากนั้นนักบินจะต้องขึ้นเรือทั้งที่ร่างกายยังคงสวมชุดนักบินอวกาศไม่ต่างจากตอนที่อยู่บนดวงจันทร์ บนเรือมีตู้ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อการนี้มีการตรวจเชื้ออย่างเข้มงวด ห้ามนำอะไรเข้าหรือออกโดยไม่ผ่านการตรวจเชื้อ แม้แต่การเข้าพบประธานาธิบดี พวกเขาก็ยังคงต้องอยู่แต่ภายในตู้ ตู้กักกันนี้ถูกขนส่งผ่านเครื่องบินไปยังสถานที่ทดลองพิเศษในรัฐเท็กซัสซึ่งหากรวมเวลาทั้งหมดที่ต้องอยู่ในตู้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด วัน โดยนักบินใช้เวลาอยู่ในห้วงอวกาศเพียง แปด วัน หลังจากนั้นหลายปี บัฟ ออนดริน เปิดเผยว่าเขาเห็นขบวนมดอยู่ในตู้กักกันชนิดพิเศษที่เขาอาศัยอยู่ด้วย ดังนั้นหากจะมีเชื้อโรคหลุดลอดออกมา คาดว่าคงเกิดขึ้นไปแล้ว นี่คือ สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับอวกาศของเรานั่นเอง เพราะโลกของเราอยู่ในอวกาศครับต้องขอบคุณ Top Ranking บล็อกที่นำเสนอเรื่องราวได้ดีมากๆครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสาระคดีดีๆแบบนี้ครับ